มา เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับดาบคำตนะของผมนั่นก็คือเจ้ารถคันนี้ครับไหนตากล้องเห็นไหม
เอาละ
เอ้ยลืมแนะนำตัวผมชื่อสตังบอร์ดไนทีวีนะฮะวันนี้เราจะมารีวิว เจ้ารถบิ๊กฟุตคันนี้กันนะฮะไปเราตามกันมาเลยแป๊บขอซิ่งก่อนรอบแรก
เฮ้ยเฮ้ยตากล้องเฮ้ยตากล้องเฮ้ยเฮ้ยเด็กเด็กเด็กเฮ้ยตากล้อง
เด็กเด็กเอ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกดีๆก่อน
เดี๋ยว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 เราให้ผู้ช่วยยกกัน ช่วยลุง
ต้องดี
เอาต่อกันเลย นี่ครับถึงกับไล่หมาได้เดี๋ยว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 
หมามันไม่อยู่แล้วครับตอนละตอนนั้นว่าเราถ่ายคลิปอยู่
โอ้ยพี่หมา
อีมา
เอาออกไปแว้นก่อนเลย เฮ้ยนิวคนละถ่ายดูโอ้ขอถ่ายมั่งดู
ไปแล้ว
เฮ้ยเด็กเด็กเด็กไปกันตรงทรายกันไปตรงทรายอ่ะ
ตากล้องเป็นไงบ้าง
ก็ไปได้ดี
เราจะไปดูเป็นซุปเปอร์อัพรถกัน
ไม่ใช่ทุกท่านเห็นเปล่าก็ไม่รู้ครับ
อืม
โอ้ย
ตากล้องตากล้องลองดูล้อดิ ให้พี่นิวดูล้อ นี่นะ นี่นี่ ปล่อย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 แป๊บนึงปล่อยปล่อย
เป็นมั่งดี เดี๋ยวถือกล้องฮะ
จับเลยบิดเลย
กล้องฮะ
บิดเต็มร้อยเลย เต็มกำลังเลย อืม
วาง วางไว้ตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะอย่างนี้ไปอย่างนี้
ไปไปไป เอาละครับ
เราจะเป็นซุปเปอร์โฟร์วิ่งกัน
โอ้ยเชี่ย
ดีไหมให้ตากล้องเล่นมั้งเฮ้ย
เฮ้ย
มาใครจะสลับแทนหน่อย
มาเขา โอ้ขอด้วยดิเราจะไล่ตะกล้องกันนะครับ ตะกล้องตะกล้อง
เฮ้ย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 
ตีนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันโดนกล้องโดนกล้อง
ครับตะกล้องคุณสอง
ถอยถอยถอย
ไม่เหี้ยอะไรเนี่ย
หยุดก่อนหยุดก่อนพี่นิวพี่นิวหยุดก่อน
คนถ่ายอ่ะ
จะจะเห็นล้อไหมครับมัน
ไป
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอามามา
อ่ะพี่สลับกันบ้างดิ
ต่อไปขอคนมาครับหมามาแล้วครับหมามาเฮ้ยถ่ายรูปหมาดิเอาหมาดิ
อีจะหนีไปไหน เอาแล้วครับตอนนี้
นิวรถมึงดีเดี๋ยวหมามันจะกระโดดเข้ามาครับ
กลับกลับกลับพี่นิวกลับ เฮ้
กล้องครับ
โอ้ทำมั่งดี
โอ้ตีนกู ตีตากล้องคนสอง
ไปเลยตะกล้อง
เฮ้ยเดี๋ยวหมามาไหมหมามาไหมหมามามึงโดน
ตะกล้องหมามันเข้าไปได้แล้ว
ขอบ้างขอบ้างขอ
ปล่อยดิปล่อยปล่อยปล่อย
หมามาว่ะตังหมามาว่ะเฮ้ยเฮ้ยหมามาหมามานิกกี้หมามา
เหยียบเต็มที่
นิกกี้ปล่อย
ปล่อย
ปล่อยหมามาเร็ว
ปล่อย
อุ้ยอะ หมาไม่เข้ามาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วไล่แล้ว
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยไล่มาเฮ้ย
ย้อนแล้ว
หมาไปไหน น่ะ
โอ้โห
หมาแม่งหนีเลยบอกตรง
ชมรมรักสัตว์นี่ครับนี่คือรถ
บอกเลยรถแม่งกูหาหมาอย่างเดียว
หยุดหยุด
กล้องแต่กล้องคนสามเฮ้ยมันยิงได้มันยิงได้
ขอโทษดิ
อืม
เอาออกมั่งดิ
เดี๋ยวตามกลับรถก่อนดิกลับรถก่อน
อืม อืม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับรถก่อนหมามา
พอละ
กลับรถก่อนกลับรถ
หมามาหมามา
อ่ะบอกกันผมการสรุปดิ
ผลการสรุปเรื่องก็คือ
ผมการสรุปก็คือแม่งเลย
แม่งเลยตากล้องเป็นล่อหาหมาอย่างเดียว
ใช่
แล้วแม่งแล้วแม่งคนบังคับแม่ง
ดี
ไว้แล้วก่อนเราจะหาหมาเดี๋ยวได้ได้ไปแล้วก่อนได้ได้เราจะหาหมานาย
ขี่แม่ง เต็มเต็มตีนตะกล้องเลย เหี้ย
ไว้แล้วก่อน นายเราจะหาหมานาย